สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้ว คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ และข่าวแรกของเราในวันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงอยากจะใส่ใจแล้วก็สงสัยเหมือนกับฝนแน่ ๆ ค่ะ เมื่อพ่อพ่อบีม กวีนะคะ เขาได้โพสต์ภาพเป็นไอคอนเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายค่ะ แล้วก็เขียนข้อความว่าครั้งล่าสุดที่ตื่นเต้นแบบนี้คือ สาม ปีที่แล้ว โอ้โห แฟนคลับบ้านนี้ก็แห่กันไปคอมเมนต์ถามไถ่กันรัวๆลุ้นกันตัวโก่งค่ะ อยากจะให้พ่อๆกับมีออยเนี่ยเฉลยคำตอบเร็วๆว่าตกลงยังไงกันแน่คะ เขาจะมีข่าวดีมีเบบีอีกหรือเปล่า และบีม กวีค่ะ ก็โพสต์ภาพนี้นะคะ ให้แฟนคลับได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นรูป หก คนเลยนะ มีแบบพ่อบีมนะคะ มีออย น้องที น้องพี น้องไอวา กับน้องอัญญาด้วย แล้วก็มีรูปเป็นไอคอนเพิ่มมา เป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิง แล้วก็เด็กรูปหญิงชาย พร้อมกับข้อความว่า coming soon ค่ะแล้วก็เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของพวกเราทั้ง สิบ คนเร็วๆนี้ คอมเมนต์นะคะ บอกเลยค่ะ หลายคนก็เดาไปว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นการรวมตัวกันของบ้านแดนบีมอีกหรือเปล่านะ เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรนะคะ เราก็พร้อมที่จะใส่ใจกันต่อไป ถ้าหากว่ามีข่าวดีอะไรก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันทันทีค่ะ ส่วนข่าวต่อไปไปกันต่อค่ะ ที่ลูกชายของร็อกเกอร์ใจสั่งมา น้องเสือลูกพ่อเสกนั่นเองก็เปิดใจกับเราค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้เกือบสองเดือนค่ะ
ยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้ค่ะ น้องเสือ เสฏกานต์ สุขพิมาย ลูกชายคนโตของเสกโลโซ ที่ต้องไปเยี่ยมคุณพ่อสุดที่รักผ่านกรงขัง น้องเสือเล่าว่าหลังคุณพ่อร็อกเกอร์ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษมีนบุรีมาเกือบสองเดือน ตนเองก็เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อทุกสัปดาห์ ซึ่งคุณพ่อเสกก็ดูเข้มแข็งขึ้น อาการเครียดลดลง แต่ตนเองต่างหากที่รู้สึกเศร้าทุกครั้งที่ไปเจอ แล้วก็คิดถึงคุณพ่อสุดๆค่ะ
พูดตรงๆตอนไปเยี่ยมครับมันมันรู้สึกหนักใจครับหนักใจตอนที่แบบก้าวเข้าไปในนั้นนะมันรู้สึกแบบว่า เราไม่อยากเห็นพ่อ ตรงเนี้ยครับแต่ว่าคือก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอเขารู้สึกแบบ รู้สึกดีใจรู้สึกซึ้งทุกครั้งอ่ะแบบต้องฮึบไว้ทุกครั้งอ่ะที่ ที่ที่ได้เจอเขาอ่าบางทีเขาก็เครียดไม่ไม่ทำให้ผมดูว่าแบบเขาเครียดหรือเขาแบบไม่สบายใจอะไรเขาก็เขาก็ยิ้มเขาก็อ่าเขาก็คุยปกติครับแต่ว่าผมก็รู้ว่าในใจเขาก็มีความเครียดมีความแบบ อึดอัดที่ต้องอยู่ในนั้นก็เป็นห่วงโอ้โหเป็นห่วงอยู่แล้วแบบ เป็นห่วงทุกอย่างครับแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอะแบบว่าวันๆทำอะไรกินอะไรการกินอะไรแบบนี้แบบ มันอยู่ได้ไหมอะไรแบบนี้ครับคือก็เป็นห่วงครับแต่ว่า ผมว่าเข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 ้มแข็งมากทุกครั้งที่ไปเจอเขาบอกเลยครับว่าเขาคิดถึง ใช่คือ ผมก็คิดถึงเขาที่สุดแล้วล่ะก็บอกคิดถึงบอกรักเขาทุกครั้งครับแล้วล่าสุดทำเพลงด้วยกันทำเพลงกับวงผมครับให้เขาคือเป็นเพลง cover ชื่อว่าเพลงเร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดแล้วก็ผมแต่งใหม่เป็นเวอร์ชันใหม่ก็มีมีอะไรที่เกี่ยวกับเขาเยอะสุดเกี่ยวกับการแบบคิดถึงเขาอยากให้เขากลับมาหาเราเร็วที่สุดจริงๆอะผมผมอะ ไม่ไม่ค่อยอยากดูคลิปตอนที่เขาอยู่ในนั้นอันนี้คือพูดตรงๆคือแบบ มันมันหนักใจมัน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 อธิบายยากครับแต่ว่าคือแต่ว่า ผมเห็นหน้าผมผมรู้สึกดีละ ผมแค่แค่อยากเห็นหน้าเขาแต่ผมผมรู้สึกดีใจนะครับที่เขาแบบได้ทำกิจกรรมได้ทำนู่นทำนี่ได้แบบ อย่างน้อยมีอะไรทำอ่ะมีมี activity ทำคุณแม่ไปเยี่ยมพ่อบ่อยสุดแล้วครับก็คุณแม่น่าจะไปเยี่ยมอาทิตย์หนึ่งแบบอย่างน้อย สามสี่ ครั้งได้ครับคุณแม่ก็ไปบ่อยก็ไปให้กำให้กำลังใจพ่อเยอะครับ ก็รู้สึกดีที่พ่อแม่ได้เจอกันบ่อย
อัปเดตเรื่องพ่อเสกจบปุ๊บ น้องเสือก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ป้ายแดง เพลง ยี่สิบสี่ สามร้อยหกสิบห้า เพลงที่เจ้าตัวเขียนเนื้อเพลงถ่ายทอดมาจากเรื่องราวความรักและความคิดถึงคนคนหนึ่ง แถมเพลงนี้ยังโกอินเตอร์ไปร่วมงานกับโปรดิวเซอร์และศิลปินสาวจีเซลที่ประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย และเพลงนี้ยังเป็นเพลงรักใสๆครั้งแรกของเจ้าตัว เพราะปกติแล้วจะออกแนวฮิปฮอปตลอด เรียกว่าเพลงนี้เปลี่ยนแนวของน้องเสือไปเลยทีเดียวค่ะ
ใครที่เป็นแฟนเพลงของน้องเสือก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงใหม่ของเขาได้นะคะ ส่วนคนนี้ลำเพลินวงศกรเจอตัวแล้วนะคะ หลังจากประสบอุบัติเหตุแฟนๆเป็นห่วงค่ะ
ฟาดเคราะห์หนักตั้งแต่ปีใหม่ไทยที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะสำหรับหมอลำโอปป้าลำเพลินวงศกรวัย สามสิบเอ็ด ปี หลังเกิดอุบัติเหตุถูกรถขนน้ำแข็งพุ่งชนรถตู้ที่เจ้าตัวนั่งระหว่างเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดสกลนคร ล่าสุดได้เจอตัวหนุ่มลำเพลิน เจ้าตัวเผยถึงอาการบาดเจ็บว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บไหล่ข้างซ้าย หลังผ่าตัดดามเหล็กไว้เพื่อยึดเส้นเอ็นไหล่ที่ฉีกขาดค่ะส่วนคู่กรณีที่ขับรถโดยประมาทเมาแล้วขับ ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุบริษัทต้นสังกัดของคนขับรถก็ไม่เคยแสดงน้ำใจ ถามไถ่อาการมาเลยสักนิด สำหรับคดีความนั้นในเมื่อคู่กรณีไม่ยอมมาไกล่เกลี่ย ลำเพลินบอกว่าได้มอบหน้าที่ให้ต้นสังกัดแกรมมี่โกลด์ดำเนินคดีต่อ ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายจัดการค่ะ
ไม่ได้อยากที่จะ ไปติดติดใจอะไรตามเอาอะไรกับเขามากนักหรอกเพราะว่าโอเคเขาเมาหนึ่งเขาขาดสติแค่อยากเตือนให้เขารู้เฉยๆว่าแบบ
อืม
เขาเขาไม่อ่าเขาไม่ควรที่จะ
รับผิดชอบ
ทำอย่างนี้มันมันไม่ได้เดือดร้อนแค่แค่แค่เขานะมันเดือดร้อนเราด้วย
อืม อืม
เราก็มีครอบครัวที่จะต้องแบบ เขาก็มีครอบครัวเราก็มีครอบครัวอันนี้คือเข้าใจแต่คุณประมาท
อ่าฮะ
เอ่อคุณไม่คำนึงถึง ชีวิตของตัวเองแล้วก็คนอื่นอย่างน้อยเราก็ รู้สึกผิดบ้างในในสิ่งที่เราทำไปเพราะสิ่งที่เราทำมันผิดนะ
อืม อ่า
มันไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นมันมันดูเห็นแก่ตัวมากถ้าผมเป็นตาสีตาสานะมันจะเงียบไปเลยไหม
อืม อืม อ่าใช่
อ่าผมอยากให้คนเห็นอย่างนั้นมากกว่าเกิดถ้าผมตายไปล่ะ
เออ
เออผมออกมาพูดไม่ได้ล่ะ
เออคนตายพูดไม่ได้อีก
ใช่คนตายก็พูดไม่ได้ก็ตายฟรีไปเฉยๆแต่นี่ผมยังไม่ตายผมก็ถึงเลือกเออโอเคเราพูดดีกว่า
อืม
พูดในสิ่งที่เราควรพูดนั่นแหละ
แล้วหลังจากเราโพสต์เขามีติดต่อเรากลับมาไหมลำเพลินมาแบบมาขอโทษหรือว่า
ไม่มีผมคิดว่าว่าตามกฎหมายดีกว่า
อืม
เพราะว่าผมให้เวลามานานละคนเราคนเรามันต้องมีน้ำใจต่อกันบ้างอ่าไม่ใช่เราจะ
อืม
เราจะคิดว่าเราเป็น นักธุรกิจหรือว่าอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้หรอกแต่สุดท้ายสุดท้ายแล้วความเป็นคนน่ะมันวัดค่ากันไม่ได้หรอกกับเงินหรือยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆผมว่ามันอยู่ที่น้ำใจดีกว่า
ส่วนวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของเจ้าตัวนั้น วันนี้ก็ได้จัดงานเล็กๆ Birthday Meeting ลำเพลินวงศกร เพื่อตั้งใจตอบแทนแฟนเพลงที่สนับสนุนกันมาโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ
ยังอยู่ที่วงการเพลงลูกทุ่งนะคะ ไปที่นักร้องสาวสุดแซ่บธัญญ่า อาร์สยามค่ะกำลังจะหมดสัญญากับค่ายเก่านะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกัน แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปถามค่ะ นั่นก็คือความสวย หลาย ๆ คนสังเกตใบหน้าดูเปลี่ยนไปไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะ
ขยี้ตารัวๆ เพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าเธอคนนี้ใช่สาวธัญญ่า อาร์สยามจริงไหมเนี่ย หลังเจ้าตัวตั้งใจลดน้ำหนักหลังคลอดน้องคาโลมาเกือบหนึ่งปี จนผอมลงไปถึง สิบสาม กิโลกรัม เล่นทำให้เครื่องหน้าจมูกปากพุ่งออกมาจนแทบเปลี่ยนไปเป็นคนละคน งานนี้ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บยืนยัน เห็นสวยๆออร่ามาเต็มแบบนี้ แม้แม่จะไม่ได้ให้มาตั้งแต่เกิด แต่ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการไปขึ้นเขียงอัพสวยเพิ่มจากครั้งก่อนอย่างแน่นอนค่ะ
บางคนคิดว่าหนูไปอัพหน้ามาใหม่หรือเปล่าจริงๆไม่ได้ทำเพิ่มนะคะ ก็คือเรากันหน้าผากเพื่อแบบเปิดโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเติมฟิลเลอร์หน้าผากนิดนึงเพื่อให้หน้าผากมันชัดขึ้นแค่นั้นเลย จมูกก็ยังเป็นแท่งเดิมค่ะ แล้วก็หน้าอกแค่นั้น หนูคิดว่ามาจากความผอมแหละ จมูกก็ชัดขึ้น พวกแก้มพวกอะไรหนูมันก็ชัดขึ้นแล้วบวกกับการแต่งหน้าด้วย คือหนูก็จะชอบคิดว่าตัวเองสวยแล้วหนูก็จะไปถามเขาว่า คือภูมิใจบ้างไหมเนี่ยแบบมีมีแฟนสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าภูมิใจสวยที่สุด แต่ถามครั้งนึงไม่พอค่ะถามทุกวันช่วงเนี้ยเชื่อเชื่อค่ะ ถ้าถ้าตอบลองตอบว่าไม่สวยดูสิ
ก็เพราะสวยเก่งความสามารถรอบด้าน ล่าสุดกับการทำงานในฐานะศิลปินลูกทุ่ง สาวธัญญายังเตรียมเติบโตไปอีกก้าวด้วยการโบกมือลาต้นสังกัดอาสยาม ที่เคยมอบโอกาสให้เจ้าตัวมีแสงในวงการลูกทุ่งมานานกว่า สิบ ปีเต็มค่ะ
ก็ผูกพันกับที่นี่มากๆ แต่ว่าด้วยอายุด้วย แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำเพลงแล้วหรือเปล่า เพราะว่าก็ขายของทำธุรกิจแบบกำลังดีเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจจะมาเติบโตในในเวนี้เคารพการตัดสินใจกันและกัน แล้วก็ทุกคนก็เข้าใจค่ะ เข้าใจเหตุผลในการที่บางทีเราอาจจะอยากอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามสิบแล้ว แล้วก็มีครอบครัวแล้วด้วย แล้วก็ทำธุรกิจทำอะไรอย่างเงี้ยเคว้งเพงอยู่แต่ก็ต้องรับรับมือในทุกๆอย่างค่ะ ทุกคนก็ต้องเรียกหนูเหมือนเดิม <laughs> หมายความว่าคือเราอาจจะไม่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าในในภาพจำอ่ะทุกคนก็คงจะต้องเรียกธัญญ่า อาร์สยาม หนูว่าน่าจะตลอดชีวิตด้วยซ้ำ
แต่ก่อนจะสิ้นสุดสัญญานักร้องสาวธัญญาเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่บักหลาครับ เพลงลูกทุ่งม่วนๆแซ่บๆที่ได้พระเอกหมอลำเต้ายองวงระเบียบวาทศิลป์มาร่วมแสดง แฟนๆเตรียมรับชมได้เร็วๆนี้จ้า
ธัญญาลุคนี้สวยมากจริง ๆ ค่ะอ่ะ คราวนี้ค่ะจะพาไปดูความสำเร็จที่จบลงไปอย่างสวยงามนะคะสำหรับงาน Thai Content Experience สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ปิดฉากด้วยความสำเร็จที่งดงามค่ะสำหรับงาน Thai Content Experience สองพันยี่สิบห้า มหกรรมที่จะพลิกโฉมคอนเทนต์ไทยให้ก้าวสู่เวทีโลก ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยการร่วมมือกันในทุกภาคส่วนทั้งภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ เกม สื่อดิจิทัล การแสดงสด นวัตกรรม เทคโนโลยีความบันเทิง เปิดพื้นที่ให้กับหลากค่ายหลายสังกัด ได้นำเสนอคอนเทนต์คุณภาพ พร้อมเปิดเวทีเสวนาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ โดยตลอดการจัดงานทั้ง สาม วันนะคะ มีเหล่าคนบันเทิงยกทัพมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง อาทิไอดอลสาวโฟร์อีฟที่จับมือกับทีมนักแสดงเรื่อง โฟร์ Kings ร่วมขึ้นเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การร้องเพลงและการแสดง รวมถึงพ่วงกับมากฝีมือมัดเดี่ยวชูเกียรติ และทีมนักแสดง Girl Love Boy Love จากซีรีส์ Be Friend เจตนาไม่ลืม และ โฟร์ Minutes ที่มาร่วม showcase มอบความสุขผ่านเสียงเพลงและกิจกรรมให้แก่ผู้ร่วมงานค่ะงานนี้คนเบื้องหน้าอย่างเจด เจดพิพัฒน์ก็ออกปาก ภูมิใจไม่น้อยที่ได้อยู่ในช่วงขาขึ้นของวงการบันเทิงไทย เช่นเดียวกับคนเบื้องหลังอย่างมะเดี่ยวชูเกียรติที่มองว่าการสนับสนุนจากภาครัฐที่ต่อเนื่อง จะช่วยส่งคอนเทนต์ไทยสู่สากลได้ไกลขึ้น และสร้างเศรษฐกิจที่ดีได้ในที่สุดค่ะ
สิ่งที่เรามีและแข็งแรงที่สุดความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย คนไทยเป็นคนตลก คนไทยเป็นคนครีเอทีฟ คนไทย convince คนเก่ง เออเล่าเรื่องสนุก นี่คือยังเป็นความหวังสุดท้ายที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างให้เกิดเศรษฐกิจ ก็มาถูกทางที่ที่สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ในภาพยนตร์ในคอนเทนต์อะไรต่างๆ
มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆสำหรับเรื่องเอ่อวงการบันเทิงไทยอะครับ จากเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ ไปได้หลายประเทศขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้พอเรา เอ่อแข็งแรงขึ้น พอมีคอนเทนต์วายเข้ามาเสริม หรือว่ามีคอนเทนต์ต่างๆ ที่แบบเรามีกำลังในการทำมากขึ้น คอนเทนต์เราก็ดีขึ้น ซึ่งเราก็สามารถไปแข่งกับต่างประเทศได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยก็ภูมิใจครับ
ฟากผู้จัดงานคนสำคัญอย่างหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล หรือคุณชายอดัม ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ ละครซีรีส์ สารคดีและแอนิเมชันเปิดเผยว่า การจัดงานครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก มีผู้เข้าร่วมงานกว่า สี่หมื่น คน ก่อนจะบอกว่าชาวต่างชาติสนใจร่วมทำงานในประเทศไทยอีกเพียบเลยทีเดียวค่ะ
เราอยากจะกระตุ้นความสำคัญของวงการภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันผ่านทั้งกลไกทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะและภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดมารวมตัวกัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ก็ได้คุยกับทุกๆบูธทุกๆบูธก็พอใจและ happy มีชาวต่างชาติเข้ามาในงานเยอะมาก ทั้งคนจีนทั้งคนฝรั่งนะครับกรมการท่องเที่ยวบูธอยู่ข้างหลังนี้ มีคนเข้ามาติดต่อขอถ่ายทำในประเทศไทย ซึ่งเราไม่คิดว่าจะมีคนมาขอติดต่อ อยากขอบคุณอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็วงการบันเทิงไทยคำว่าวงการบันเทิงไทยก็คือต้องขอบคุณทุกคนที่ เล็งเห็นว่าเรายังต้องสามัคคีและรวมตัวกันเพื่อไปต่อครับ
โดย Thai Content Experience สองพันยี่สิบหก คุณชายอดัมคาดการณ์ว่าจะมีการขยายทั้งพื้นที่งานให้มากขึ้นถึง สอง เท่า เพื่อรับรองคอนเทนต์ที่มีความหลากหลาย และความสนใจของชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะ
อุตสาหกรรมบันเทิงไทยกำลังไปได้สวยจริงๆค่ะหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนค่ะช่องเก้ากดสามสิบ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะวันนี้ฝนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ